เศร้าได้เศร้ากูเป็นห่วงมึงเข้าใจบ่ว่ากูเป็นห่วงมึงนะบักได้เลิกกูมาได้มึงมาหาอ้ายนะกูจะพามึงไปเซิง มื้อนี้ไอ้จอนนี่มาฝากถึงซุ่มอยู่ปลีอยู่ป่าไผ่ตามเถียงนาสูบมาเด้อ ตอนนี้นโยบายผบตรเพิ่นออกมาเพิ่นได้กวดขัน โดยเข้มงวด พวกมึง เศร้าสูบ เศร้าค้าเศร้าขาย นะและที่สำคัญมึงหูบ่ ยาที่มึงสูบตอนนี้มันผสมฟลูออริดอน สูบแล้วมีเป็นบ้าอย่างเดียวเลย เออคันบ่เป็นบ้ากันนอนเบิดมือดีดมันบ่แม่นดีดคือสมัยตะกี้เด้อมึง ดีดทำท่าดีด ทำท่าว่าเป็นของจริง เออ เร็วๆนี่กูจะติดต่อไปทางโรงงาน ดับเบิลยู วาย ว่าสิให้เขาผสมยาเบื่อหนูให้พวกมึงสูสูบคันมึงบอกว่าฟังความ เศร้าได้เศร้ากูเป็นห่วงมึงเข้าใจบ่ว่ากูเป็นห่วงมึงนะบักได้เลิกสูบมาได้มึงมาหาอ้ายนะกูจะพามึงไปเซิง อีหลีกูเอาฉากใจเออเศร้าได้เศร้าน้องอ้ายเป็นห่วงมึงขันมึงบ่เศร้านะกูจะติดต่อไปโรงงาน ดับเบิลยู วาย เลยว่าให้เขาผสมยาเบื่อหนูลงหลายๆให้มึงสูบแล้วมึงสักแงกๆลงก็มอง เข้าใจนะรู้เรื่องนะแต่ขันบอกบ่ฟังความมึงใหญ่กูไปคุบคอมึงเด้อ นะ <laughs> พวกซุ่มลี่อยู่น้ำปลาไผ่น้ำคันเสียงหน้าห่างมูนั่นน่ะเศร้าได้เศร้า อันประเภทขี่มอไซค์เด็กเด็กเดิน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 บ่หลับบ่นอนนี่เลาะตีนบ้านเลาะบ้านอยู่สั่นน่ะเศร้าได้เศร้า มึงหูบ่มีหลายๆคนเขาเป็นห่วงมึง ขันมึงเกมมาบ่ได้ยากที่มึงได้ ยากพอยากแม่มึงเขาเสียเวลาเสียรถเสียค่าเรือค่ารถแล่นไปยามึงหอดเลื่อนจำ มึงเป็นห่วงเขาแน่ซุ่มขี่กระตือกซุ่มขี่กากเออไอ้ฮักไอ้ห่วงไอ้เลยบ่บอกมาเตือนเศร้าได้เศร้านะ และฝากไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีผู้ใดสามารถซื้อยาบ้าได้นะครับพาผมไปซื้อน้ำนะพาไอ้จอนนี่ไปซื้อน้ำกูอยากได้ยาบ้ามาหาไอ้เราบอกว่าไอ้จอนนี่ครับผมจะพาไปซื้อบอกนี่อยู่หมองนี้ครับ เอาเลยเดี๋ยวกูให้ค่ารถกูให้ ให้น้ำใจมึงอ่าไล่ละพันนะเดี๋ยวเอาเบอร์แบ่งไว้นำ <laughs> เอาไปไปสามารถซื้อยาบ้าได้กูจะไปคุบข้อพวกว่าบ่ฟังความเป็นห่วงเด้อจังมาเตือนจังมาบอกมากล่าวเศร้าได้เศร้าขันบ่เศร้าละมึงเห็นกูบ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาเด้กูบอกให้ กูบ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาเด้ เศร้าไอเป็นห่วงเท่านี้ละหากินเหล้ากัน <laughs> สวัสดี